วางกล้องก่อน หาที่วางกล้องก่อน ฝรั่งหน้าแล้งนะอร่อย โอ้ ฝรั่งหน้าแล้งจะอร่อยมาก รสชาติจะอร่อยจะหวาน รสชาติจะหวานอร่อย เก็บหลายครั้งแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู วัวก็เข้ามากิน เผลอไม่ได้เลยวัวเข้ามากินฝรั่ง พอเขาปล่อยพอเขาเอาวัวออกจากคอก เขาไม่ได้เดินตามนะ วัวเพื่อนบ้านแถวนี้แหละ ไม่รู้จะพูดยังไง เขาไม่ได้เดินตาม พอเขาปล่อยวัวเขาก็ ปล่อยวัวออกจากคอก ปล่อยวัวออกจากคอกก็แล้วก็แล้ววัวจะไปทางไหนก็ช่าง วันก่อนนู้นมาวัวมายืนกิน วัวมายืนกินมะม่วงนอกรั้ว เป็นมะม่วงฟ้าลั่น พันธุ์อร่อย แล้วก็มายืนกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะวัวน่ะ บ้านไหนมีบ้างวัวมายืนกินฝรั่ง มันก็อร่อยนะเนี่ย ฝรั่งหน้านี้ราคาดี ได้เยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ จะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง หลังจากวันที่ป้านีทำขนมจีนไปเลี้ยงพระที่วัดในอำเภอ เป็นงานฉลองหอระฆังและงานบุญมหาชาติ สองงานเลยทำเลยพอวันรุ่งขึ้น จะไปฉลอง ออกไปสั่งปลาดุกย่างเขาไว้ แล้วก็ไปเอาตี 5:30มันมืด พอขี่รถไปถึง ยังไม่ถึงร้านที่สั่ง พอไปถึงกลางหมู่บ้าน เวลาไม่ถึงช่วงเวลาไม่ถึง10 วิเนี่ย หมามันก็วิ่งตัดหน้ามันวิ่งตัดมา มันค่อยๆเดินเอ้ยไม่ใช่ หมามันเดินตัดหน้ามาทีนี้สมองนะ่ะสั่งการเลยว่า อย่าเลี้ยว ถ้าเลี้ยวจะล้ม เราจะเสียหลักล้ม อย่าเบรก ถ้าเบรก รถเรามันจะหมุน ทีนี้เลยตัดสินใจกำรถแน่นๆชะลอ ขาข้างซ้ายเตรียมยันพื้นเผื่อมันล้มไปข้างซ้าย เราจะได้ยันพื้นไว้ ทีนี้สัญชาตญาณของคนรักตัวเอง เอาวะ ไปข้างหน้าอย่างเดียว ขอให้เราปลอดภัย เราก็เลย เหยียบน้องหมา แต่น้องหมาไม่เป็นอะไร เราก็ไม่เป็นอะไร คนเนี่ยคนตามร้านค้าเนี่ยเขาร้องกันเสียงลั่นเลยพวกผู้ชายพวกอะไรที่เขามาซื้อ พวกผู้ชายที่เขามาซื้อน้ำเต้าหู้ที่ร้านค้าตอนเช้ามืดน่ะเขาร้องกันลั่นเลยเขาคิดว่าป้าเป็นอะไรป้าไม่เป็นอะไรเลย นี่แหละ บุญรักษาจริงๆ แล้วเมื่อวันเกิดป้าก็ไปทำบุญทำสังฆทานด้วย หลังจากนั้น3 วันน่ะ เจอเลยเจอดีเลย บุญรักษาจริงๆหมาก็ไม่เป็นอะไรหมาตัวใหญ่มากเลยหมาก็ไม่น้องหมาก็ไม่เป็นอะไร เราก็ไม่เป็นอะไรโอ้ฟาดเคราะห์จริงๆเลย ที่เล่านี้ไม่รู้มีคำไหนผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้คำไหนต้องห้ามคำไหนต้องผิดเพื่อนๆช่วยพิมพ์บอกด้วยนะคะ ต้องขออภัยต่อคำพูดบางคำพูด เพราะเราไม่มีประสบการณ์ในการ ว่าคำไหน พูดได้คำไหนพูดไม่ได้ สิ่งไหนถ่ายทำได้สิ่งไหนถ่ายทำไม่ได้ ไม่ทราบจริงๆค่ะเดี๋ยวดูฝรั่งต่อนะคะ สวยมาก มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ฝรั่งลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่พักนี้เล็บดูไม่ได้เลย ทำงานหนักเล็บดูไม่ได้เลยไม่ได้ทำเล็บเลยเดี๋ยวนี้ เล็บดูไม่ได้เลยไม่ได้ทำเล็บเดี๋ยวนี้ เล็บหักหมดทำงานหนักโกยดินโกยอะไรตัดไฟ เล็บหักหมดเลยเพื่อนๆมือไม้ดูไม่ได้เลยเล็บดูไม่ได้เลยหักหมด เดี๋ยวต้องไปทำเล็บเจลใหม่ ถ้าเราไปทำเล็บเจลเราทำอะไรเล็บก็ไม่หักและเล็บยาวเร็วด้วยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บฝรั่งค่ะเอาโทรศัพท์มาตั้งไว้ตรงนี้ เราแกะถุงเก่าออกแล้วเราก็กลับ ด้าน จะได้ไม่เปลืองถุง เราก็กลับด้านมัดต่อ เราก็กลับด้านมัดต่อค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ถ้ามองไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เราต้องเด็ดขั้วออกนะคะ เด็ดขั้วออกแล้วก็ทำความสะอาด เด็ดขั้วออกนะคะ เด็ดขั้วออกแบบนี้ แล้วทำความสะอาดลูก เอามือทำความสะอาดลูก ฝรั่งจะได้ลูกสวยๆ เพื่อนเห็นไหม เพื่อนจะมองเห็นไหมเนาะ อยู่ในความเงียบก่อน กลางวันก็ไม่ว่าง กลางวันก็ต้องไปทำงาน หาจ็อบกลางวันต้องไปรับจ็อบ เพื่อที่จะเลี้ยงตัวเอง ถ้าอันไหนถุงใหญ่ๆเราก็เอาไว้ เนี่ยอีก2 วันก็เก็บได้อีก ผูกยังไม่หมดเยอะทยอยเก็บทยอยผูกเพราะงานเยอะ นี่ทยอยเก็บทยอยผูก ที่ออกดอกก็เยอะค่ะ นี่มะม่วงหนองแซงค่ะเพื่อนๆหนองแซงมัน ม่วงหนองแซงมันค่ะ นี่หนองแซงมันค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนค่ะ ไม่ต้องล้างเยอะเพราะว่าของเราน่ะปลอดสารอยู่แล้วค่ะ ฝรั่งไร้สาร ฝรั่งอร่อยฝรั่งไร้สาร น่ากินไหมคะ จริงๆลูกขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูในบ้าน อันนี้อยู่ข้างนอก มันมืดแล้ว เดี๋ยวไปดูในบ้านนะคะ จริงๆอ่ะลูกจะขาวสวยมาก น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ด หน้าแล้งแบบนี้ ลูกจะสวย จะหวาน กรอบ อร่อยมากๆจ้า